สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ longdocoolmath นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปติวแนวข้อสอบกพเรื่องอนุกรมนะคะ ซึ่งเราเนี่ยยกมาทั้งหมด สาม ข้อ ให้เราดูคร่าวๆว่า เอ้ย อนุกรมเนี่ยออกประมาณไหน ควรมีหลักการเท่าประมาณไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ว่า เออทำอย่างเงี้ย สมมุติว่าเจอโจทย์ปึ้งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีหลักการมาให้ค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง สอง หก ยี่สิบสี่ แล้วต่อไปคืออะไร อันดับแรกเลยเนี่ยให้เรานึกถึงเครื่องหมายทั้งหมด สี่ เครื่องหมายก่อน นั่นก็คือเครื่องหมายบวก ลบ คูณ แล้วก็หาร สี่ เครื่องหมายตัวนี้ เราจะใช้ สี่ เครื่องหมายตัวเนี้ยในการหาว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไร ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราควรจะมองก็คือ ดูว่าตัวเลขเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง อ่า ข้อที่หนึ่งดูว่ามันเพิ่ม หรือว่ามันลด จากหนึ่งไปเป็นสอง เฮ้ย มันเพิ่มขึ้นน่ะ จากสองไปเป็นหก อันนี้ก็เพิ่มขึ้น จากหกไปเป็นยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้น แสดงว่าอันเนี้ยเพิ่มขึ้นหมดเลย แสดงว่าข้อนี้คือการเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้น เราจะใช้เครื่องหมายบวก ไม่ก็คูณ มีสองตัว ใช้เครื่องหมายบวกไม่ก็คูณ จากนั้น เราจะต้องมาดูว่าเราจะใช้เครื่องหมายบวกหรือคูณดีล่ะ ตัวเนี้ยทุกคน หนึ่งกับสอง มันห่างกันอยู่หนึ่ง แต่หกกับยี่สิบสี่อ่ะ ห่างกันเยอะมากค่ะ เป็นแบบหลักแบบหลักสิบกว่าๆเลยอ่ะ เยอะมาก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ข้อที่สอง ให้เราดูว่าเลขเนี่ยมันห่างกันมาก หรือว่าห่างกันน้อย ถ้าเกิดว่ามันห่างกันน้อยๆเลยเนี่ย อันนี้หนึ่ง อันนี้ห่างหนึ่ง อันนี้ห่างสอง ห่างสามเนี่ย มันจะมีสิทธิ์ใช้เครื่องหมายบวก แต่ว่าถ้าจากหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ห่างกันหนึ่งร้อยเลยอะ เป็นเครื่องหมายคูณแน่นอน ตัวเนี้ยเราว่ามันห่างหนึ่งกับสิบเนี่ย มันก็เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเราจะลองใช้เครื่องหมายคูณดูก่อน เราจะลองใช้เครื่องหมายคูณในการทำข้อนี้นะ จากหนึ่งไปเป็นสองโดยใช้เครื่องหมายคูณ เราก็มาดูว่าหนึ่งเนี่ยคูณอะไรถึงได้สอง ก็จะได้ว่าหนึ่งคูณสองได้สอง ต่อมาเลขสองไปหาเลขหก สองไปหก ตัวเนี้ยถ้าเราใช้เครื่องหมายคูณแล้ว ทั้งแถวตรงเนี้ยต้องใช้เครื่องหมายเหมือนกันหมดเลย ก็คือเครื่องหมายคูณ สองคูณอะไรได้หก นั่นก็คือสองคูณสาม ต่อมาจากหกกลายไปเป็นยี่สิบสี่ ตัวเนี้ยเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายคูณ ต่อไปก็เป็นเครื่องหมายคูณเหมือนกัน ตรงนี้ตัวเลขเป็นเลขสอง เลขสามมันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แสดงว่าจากสองไปสาม ต่อไปก็ต้องเป็นสี่ ซึ่งหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ โอเค ตรง ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เราต้องการจะหา สิ่งที่เราต้องการจะหาเนี่ยก็คือ จากยี่สิบสี่เนี่ย ไปหาคำถาม มันคืออะไร ทั้งแถวเป็นการคูณ ใส่ไปเลย เครื่องหมายคูณ ตรงนี้ตัวเลขไล่ไป สอง สาม สี่ ต่อไปเป็น ห้า นั่นเอง เราจะได้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาเนี่ย คือการที่เราเอา ยี่สิบสี่ เนี่ย ไปคูณกับห้า เราก็ตั้งเลย ยี่สิบสี่ คูณห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า สอง สิบ บวกสอง เป็นสิบสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง สำหรับแนวข้อสอบกพอนุกรมนะคะ ให้เราดูทั้งหมด สี่ เครื่องหมาย เจอโจทย์ปึ้งนึกถึง สี่ เครื่องหมายนี้ออกมาก่อน จากนั้นดูว่าเครื่องหมายเนี่ยมันมีแนวโน้มไปทางเพิ่มหรือไปทางลด แล้วข้อที่สองดูว่ามันเออมันห่างมากห่างน้อยอะไรเงี้ยว่าไป อืม สำหรับข้อที่หนึ่งก็จบไปแล้ว เออ เราจะเห็นว่าข้อสอบกพแบบข้อนี้เนี่ย มันเป็นการบวกเรียงกันครั้งเดียวจบเลย เออ เป็นการคูณเรียงกันครั้งเดียวจบเลย เออ แล้วก็เป็นการเรียงเลขจากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้า ไปไปต่อ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยมันก็คือลบสาม สอง เจ็ด สิบสอง ต่อไปเป็นอะไร อันดับแรกเหมือนเดิม นึกถึงมาทั้งหมดสี่เครื่องหมาย คือเครื่องหมายบวก ลบ คูณ แล้วก็หาร นึกถึงแบบนี้ปุ๊บ ข้อที่หนึ่ง เรามาดูว่ามันเพิ่มหรือมันลด จากลบสามไปหาสอง เฮ้ย มันเพิ่มขึ้น จากสองไปหาเจ็ด มันก็เพิ่มขึ้น จากเจ็ดไปหาสิบสอง อันเนี้ยก็เพิ่มขึ้น เราจะสังเกตว่า เฮ้ย มันเพิ่มขึ้นหมดเลยอะ เป็นเพิ่มขึ้นแน่นอน ปึ๊บ ข้อที่หนึ่ง เพิ่มขึ้นไม่ใช้เครื่องหมายบวก ก็ใช้เครื่องหมายคูณ ทีนี้ข้อที่สอง เรามาดูว่าความห่างมันเนี่ย มันห่างมาก หรือว่ามันห่างน้อย ตัวเนี้ย ลบสาม สอง เฮ้ย มันก็เลขใกล้กันอยู่นะ สอง เจ็ด มันก็ระยะห่างพอๆกันอยู่นะ เจ็ด ไปหาสิบสอง เฮ้ย มันไม่ใช่เจ็ดไปหาหนึ่งร้อยสักหน่อย ตัวเนี้ยก็ห่างพอๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นมันคือการห่างน้อย ห่างน้อยจะใช้เครื่องหมายบวก อ่า เรามาลองใช้เครื่องหมายบวกเลย จากลบสามไปหาสองโดยใช้เครื่องหมายบวก ลบสามต้องบวกกับห้าถึงจะเป็นสอง ใครที่ยังงงตัวนี้อยู่สามารถไปดูช็อตได้เลยนะ เพราะว่าเราสรุปไว้ให้แล้ว ต่อมาจากสองไปหาเจ็ด ตรงนี้ใช้เครื่องหมายบวกไปแล้ว ต่อไปก็ต้องใช้เครื่องหมายบวก บวกห้า เฮ้ย มันบวกห้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะ อันต่อไปมีสิทธิ์เหมือนกันสูงมาก ต่อไปไปดู เจ็ดไปหาสิบสอง เครื่องหมายบวก เจ็ดต้องบวกอีกห้าถึงจะเป็นสิบสอง โอ้โห ทุกคน บวกห้าเรียงกันขนาดนี้ ต่อไปจากสิบสองไปหาสิ่งที่เราต้องการ มันก็ต้องบวกห้า จะได้ว่าสิบสองบวกห้าจะได้สิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือ สิบเจ็ด อ่า ข้อนี้ตอบ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ข้อนี้เนี่ยจะต่างจากข้อที่แล้วตรงที่ว่า เฮ้ย ข้อที่แล้วเนี่ยเรียง สอง สาม สี่ ห้า แต่ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้แบบ อะไรที่มันแบบเหมือนกันก็คือเหมือนกันทั้งแถบทั้งแถวเลย อันนี้เป็นบวกห้า ต่อไปก็เป็นบวกห้า บวกห้า บวกห้า เหมือนกันหมดเลย อืม ก็จะเป็นแพทเทิร์นนี้นะ สำหรับข้อที่สองผ่านไปแล้ว เป็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าแบบว่า เอ้ย อยากแบบว่าให้แบบว่า เป็นทิศทางไหนรู้สึกยังไง หรือว่ากำลังเตรียมสอบอยู่สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ไป เราไปดูต่อไปข้อที่สามของวันนี้ ข้อที่สามเนี่ยมีเลขทั้งหมด ห้า ตัว มีเลขศูนย์ ลบสอง สาม สิบห้า สามสิบสี่ ตัวต่อไปคืออะไร เฮ้ย ตัวเนี้ย มันมีเครื่องหมายลบเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ อย่าเพิ่งตกใจไป อันดับแรกให้เรานึกถึงทั้งหมดสี่เครื่องหมายก่อน บวก ลบ คูณ หาร จากนั้นเรามาดูว่ามันเพิ่ม หรือว่ามันลด จากศูนย์ไปหาลบสอง เฮ้ย มันลดลงอะ ติดลบเลย จากลบสองไปหาสาม มันเพิ่มขึ้น อ้าว เกิดการไม่เหมือนกันเกิดขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูอันต่อไปก่อน จากสามไปหาสิบห้า มันเพิ่มขึ้น จากสิบห้าไปหาสามสิบสี่ มันก็เพิ่มขึ้น เฮ้ย เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยอะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้นมันเยอะกว่า ให้เรายึดตัวที่มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าอันนี้เนี่ยมันคือการเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไม่ใช้เครื่องหมายบวก ก็เครื่องหมายคูณ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเราเจอการผสมเพิ่มลดเนี่ย จะใช้เครื่องหมายบวกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราจะนำเครื่องหมายบวกเนี่ยมาใช้เลย จากศูนย์ไปหาลบสอง ศูนย์ต้องบวกอีกลบสอง อ่า ก็จะได้เป็นลบสอง บวกเจอลบกลายเป็นลบ อ่า ได้เป็นลบสอง ต่อไปลบสองไปหาสาม ลบสองเนี่ยมันก็ต้องบวกเข้าไปอีก ห้า ก็จะกลายเป็นสาม ต่อไปจากสามไปหาสิบห้า ตรงเนี้ยบวก ตรงนี้บวก ทั้งแถบมันต้องเป็นบวกเหมือนกัน ใช้เครื่องหมายบวก สาม บวกกับสิบสอง ได้เป็นสิบห้า อันสุดท้าย สิบห้า ไปหาสามสิบสี่ มันเพิ่มขึ้น เป็นบวกสิบเก้า อืม ได้มาอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันบวกเหมือนกันก็จริงนะ แต่ตัวเลขอะ โอ้โห มันไม่ใช่แบบ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเลยอะ มันเป็นแบบเลขห่างๆกันเลย ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งตกใจ อันนี้เนี่ยเป็นการทำแค่ชั้นเดียว ส่วนใหญ่ข้อสอบกพเนี่ย จะทำหลายชั้น ชั้นเดียวไม่จบ เพราะฉะนั้นเราจะทำต่อในชั้นที่สอง โดยการใช้ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ต่อ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูพร้อมกัน ตรงนี้เนี่ย จากลบสองไปเป็นห้า มันเพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นใช้เครื่องหมายบวก ลบสองบวกอะไรได้ห้า นั่นก็คือลบสองบวกเข้าไปอีกเจ็ด ต่อมาห้าไปหาบวกสิบสอง ห้าต้องบวกอีกเจ็ดถึงจะเป็นสิบสอง อันสุดท้าย สิบสองไปหาสิบเก้า สิบสองมันก็ต้องบวกเข้าไปอีกเจ็ดถึงจะเป็นสิบเก้า เฮ้ย ตัวเนี้ยด้านล่างเนี่ย บวกเจ็ดเหมือนกันหมดเลยอะ แสดงว่าต่อไปเนี่ย ต้องบวกเจ็ดแน่นอน ทีเนี้ยเราอยากรู้สิ่งที่มันอยู่ตรงนี้ เราต้องทำจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบน สิบเก้าบวกเจ็ดกลายเป็น ยี่สิบหก อ่า หรือบวกยี่สิบหก ต่อมาจากชั้นสองเนี่ยเด้งมาชั้นหนึ่งแหละ ต่อมาชั้นหนึ่งจะเด้งขึ้นไปหาโจทย์ จาก สามสิบสี่ บวกเข้าไปอีก ยี่สิบหก โอ้ สามสิบสี่ บวก ยี่สิบหก กลายเป็น หกสิบ ข้อนี้ตอบ หกสิบ นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ดูจบจนถึงข้อสามนะคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่า เอ้ย ดูจบถึงข้อสาม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ